สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ผมจะพาท่านผู้ฟังไปสัมผัสกับสามฆราวาสจอมขมังเวท แห่งจังหวัดตรัง นั่นก็มีหนึ่งอาจารย์ประเทืองอินทอง สองอาจารย์ธรรมแก้วสะพานปูน และสามอาจารย์โต๊ะยีสาจ เส็นฤทธิ์ หนึ่งอาจารย์ประเทืองอินทอง อาจารย์ท่านเกิดในตระกูลอินทอง มีพี่น้องด้วยกันทั้งหมดเจ็ดคน ทางบ้านมีฐานะปานกลาง ทำสวนเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย อาจารย์ได้ย้อนความหลังให้ฟังในวัยเด็ก หลังจากเลิกเรียนแล้ว ท่านก็จะมีหน้าที่ต้อนวัวต้อนควาย ไปกินหญ้าแถววัดร้างใกล้ๆบ้าน ซึ่งตอนนั้นท่านเรียนอยู่ชั้นประถมปีที่สี่ แต่อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่ท่านต้อนวัวควายไปเลี้ยงตามปกตินั้น ท่านก็ได้พบกับพระธุดงค์สองรูป ได้มาปรากฏที่วัดร้างตรงที่ท่านไปเลี้ยงควายอยู่เป็นประจำ ท่านจึงได้เข้าไปกราบและสอบถามพระธุดงค์ทั้งสองรูปนั้น ทราบว่า ท่านธุดงค์มาเพื่อฝึกจิตเสาะแสวงหาความวิเวก องค์แรกชื่อพระอาจารย์นำไพแสงวันลอย อีกองค์ชื่อพระอาจารย์สมคิดอินเกิด ซึ่งท่านทั้งสองจะมาปรากฏอยู่ที่วัดร้างนี้เพียงสองวัน และจะเดินทางกลับสำนักใหญ่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เด็กชายเทืองในขณะนั้นเมื่อได้ฟังเรื่องเล่าต่างๆจากพระทั้งสองรูป ก็เหมือนได้เปิดหูเปิดตาออกไปยังอีกโลกหนึ่ง ซึ่งไม่เคยพบไม่เคยทราบ พระทั้งสองนี้ก็ถูกชะตากับเด็กชายเทืองมาก จึงได้เอ่ยปากชวนให้ติดตามไปกับท่าน เพื่อไปปฏิบัติธรรมที่เมืองนครศรีธรรมราช อาจารย์เทืองเล่าว่าตอนนั้นด้วยความเป็นเด็ก เพิ่งแค่สิบเอ็ดขวบเอง ได้ตัดสินใจไปด้วย พระอาจารย์ทั้งสองจึงเดินทางมาที่บ้านเพื่อบอกกล่าวทางพ่อแม่ของอาจารย์เทือง เป็นเรื่องเป็นราวแล้วจึงออกเดินทางต่อไป เมื่อท่านได้เดินทางมากับพระอาจารย์ทั้งสองท่าน จนมาถึงวัดชายนาเมืองนครศรีธรรมราช ที่แห่งนี้นับเป็นสำนักฝึกพระกรรมฐานขนาดใหญ่ โดยมีพระอาจารย์แป้งเป็นเจ้าสำนักเป็นครูใหญ่ ที่คอยอบรมฝึกจิตพระกรรมฐาน แต่วันที่อาจารย์เทืองมาถึงพระอาจารย์แป้งไม่อยู่ จึงได้พบเพียงแต่ครูที่อยู่ดูแลสำนักแทน และครูคนนี้ก็จับอาจารย์เทืองเข้าสมาทานรับพระกรรมฐาน ในคืนวันนั้นเลย ซึ่งครูของอาจารย์เทืองนั้นก็คือ หลวงพ่อจำเนียรแห่งวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่นั่นเอง โดยที่อาจารย์เทืองได้อยู่ฝึกกรรมฐานที่นี่เป็นเวลาสามเดือนเต็ม แต่ไม่ได้บวชพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้ท่านดำรงตำแหน่งเป็นแบบฤาษีโยคี โดยการถือศีลแปด ประกอบจนย่างเข้าเดือนที่แปด ทำสำนักวัดชัยนาจึงให้มีการฝึกจิตด้วยการเดินธุดงค์ โดยมีจุดหมายคือที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งตอนนั้นตรงกับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด โดยประมาณ หลังจากอาจารย์ท่านได้ติดตามคณะธุดงค์ไปถึงเชียงใหม่ และได้กราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามระหว่างทาง ไปจนทั่วแล้วขากลับลงเมืองนครศรีธรรมราช ช่วงระหว่างที่แวะพักจังหวัดเพชรบุรี ท่านเกิดมีความพอใจในเมืองเพชรแห่งนี้เป็นอย่างมาก จึงได้ขอฝากตัวเข้าเรียนในสำนักธรรมที่วัดใหญ่สุวรรณาราม และในยุคนั้นละแวกนั้นก็มีพระภิกษุชรารูปหนึ่งมีชื่อเสียง ด้านพระเวทวิทยาคมสูง เป็นที่นับถือของคนทั้งหลายไปทั่ว พระรูปนั้นท่านชื่อหลวงพ่อบุตรวัดพรหมวิหาร อาจารย์เทืองท่านก็สนใจฝักใฝ่ในด้านนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว พอตกเย็นของทุกวันท่านก็จะเดิน จากวัดใหญ่ไปวัดพรหมวิหาร เพื่อไปกราบหลวงพ่อบุตร และด้วยความสนใจของท่าน พระพี่เลี้ยงที่รู้จักจึงได้ถ่ายทอดตำรา มอบวิชาการทำประหลัดต้นไม้รากตายพราย รากชี้ไปทางทิศตะวันออก ตำรับของหลวงพ่อบุตรที่ได้ครอบครองไว้ให้กับอาจารย์เทืองแบบหมดสิ้น โดยที่อาจารย์เทืองท่านก็สามารถเรียนรู้และทำได้ เพราะภูมิความรู้เดิมท่านได้รับการสั่งสอนด้านเวทมาจากพระอาจารย์อำไพแสงวันทอง พระอาจารย์รูปแรกของท่านมาพอสมควรแล้ว และในระหว่างที่อาจารย์ท่านอยู่เพชรบุรี ท่านยังดันด้นเดินทางไปกราบนมัสการพระทองคำแห่งเมืองเพชรเป็นประจำ นั่นก็คือหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ ซึ่งอาจารย์เล่าว่า สมัยนั้นไปกราบหลวงพ่อแดง หลวงพ่อท่านจะเรียกเข้ามาใกล้ๆแล้วตบหัวท่านเบาๆด้วยความเอ็นดูทุกครั้ง และอาจารย์เทืองท่านมักจะเดินทางไปกราบพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ พระทองคำแห่งเมืองนครศรีธรรมราชเป็นประจำ เพื่อให้ท่านเมตตาชี้แนะอีกด้วย หลังจากนั้นในขณะที่อาจารย์ท่านเจริญวัยขึ้น ท่านก็ได้เสาะแสวงหาครูบาอาจารย์ เพื่อเรียนวิชาเพิ่มเติมอีกมากมาย ดังรายนามพอสรุปได้คร่าวๆดังนี้ หนึ่งตาหลวงสงเป็นเสือเก่า มีวิชาดีติดตัวมากมาย สองพ่อทันแสง วัดคลองน้ำเจ็ด เรียนวิชาการเขียนลบผงอิทธิเจผงพุทธคุณต่างๆ สามตาหลวงพร้อม เรื่องเมตตามหานิยมเรียกจิตผูกใจ จากดินใจกลางฝ่าเท้า และสี่สืบทอดตำรา จากบรรพบุรุษทวดเกตตาสุน ตาหมาดาวทวดแจ้งยายทับยายมืดยายกริบยายติ เรียนทำเสน่ห์สายแป้งเสน่ห์ครูหมอโนรา ทำผงยาแฝดหมอจางหูเล่บ้านนาเมืองเพชร ส่วนชินดอกไม้เรียนจากโต๊ะหวันโต๊ะแสงโต๊ะเสพ แต่อาจารย์เทืองท่านว่า ตำราที่ได้รับมาจากพระอาจารย์อำไพแสงบัลลอยนั้น เป็นดังตำราบรมครู รวบรวมสรรพเวทวิทยาที่ใช้ได้ผลจริงไว้มากมาย และตัวอาจารย์เทืองก็ได้นำมาใช้จนถึงปัจจุบัน โดยที่ตัวพระอาจารย์อำไพนี้ภูมิเวทแต่เดิมนั้นก็ไม่ธรรมดา นับเป็นครูคนแรกของท่านที่เป็นผู้พลิกชะตาชีวิตจากเด็กบ้านนอก เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย และยังได้มอบตำราให้ท่านไว้ จากนั้นได้ธุดงค์หายไปและไม่เคยพบกันอีกเลย และนี่คือประวัติคร่าวๆของท่านอาจารย์เทือง อินทอง ยอดอาจารย์ฆราวาสด่านเสน่ห์มหานิยมแห่งแดนใต้ ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของอาจารย์ต่างๆมากมายในปัจจุบัน สอง อาจารย์ธรรมแก้วสะพานปูน สุดยอดเครื่องรางมหาเสน่ห์สายใต้เจ้าตำรับวิชามหาเสน่ห์ สายครูแขกมาลายูไสยศาสตร์ มหาเสน่ห์เมตตาโชคลาภแห่งแดนใต้ที่สุดแห่งประสบการณ์ นั่นคืออาจารย์ธรรมแก้วสะพานปูนแห่งเมืองตรัง จอมขมังเวทครูเสน่ห์แดนใต้ผู้สำเร็จวิชามนต์ดำมหาเสน่ห์สายล่างตำรับเขมร ศึกษาอาคมจากอาจารย์เรื่อยไทยราชจังหวัดนครศรีธรรมราช เช่นวิชาพระเจ้าแย้มพระโอษฐ์ วิชาหัวใจเด็กอ่อนปะทมังโลกี ทำเสน่ห์ด้วยใบรักผูกคุณทำเสน่ห์ เรียนรักเรียกจิตทำตะกรุดคงกระพันหรือวิชาอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ศึกษาไสยศาสตร์ของหมอแขกมาลายู จากอาจารย์โต๊ะดำบ้านนาป้อจังหวัดตรัง เป็นวิชาสายมหาเสน่ห์ล้วนๆวิชาสายแขกมาลายูนี้แรงมากๆเช่นวิชาชินดอกไม้ ชินแสงอาทิตย์ชินมะลิหยวน มนุษย์สามราศี วิชากาลเวกตัวผู้กาลเวกตัวเมียและอีกหลายวิชา ที่ไม่ขอเปิดเผย อีกทั้งได้ศึกษาวิชาปราบคุณไสยมนต์ดำถอนของจากโต๊ะผาดบ้านบางหมากจังหวัดตรัง ศึกษาวิชาผูกหุ่นทำเสน่ห์วิชามนต์ปู่เจ้าสมิงพราย และตำราคาถามหาเสน่ห์จากพราหมณ์ประเทืองอินทองบ้านโคกยุงจังหวัดตรัง พ่อชินเมตตาสอนวิชาเรียกสาริกาลงสาริกา วิชาเกราะเพชรพญาโหรมาน ตาหลวงเพชรแก้วหมอจับช้างเก่าสืบสายมาจากขุนเขากอบ เมตตาสอนมนต์ช้างตามโขง วิชาลงองค์การพุทธสามชั้น มนต์พระเจ้าร่วมจิตศึกษาวิชาสายพุทธคมเขาอ้อ สายพ่อชุมชัยคีรี และฝึกวิปัสสนากรรมฐาน จากพระอาจารย์วิรัตวัดเขาดินจังหวัดนครศรีธรรมราช มีวิชาคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดมหาอุด วิชาธาตุสี่วิชามหาเสน่ห์สายเขมร ทั้งการทำสีผึ้งและน้ำมัน สำเร็จวิชามหาเสน่ห์สายครูแขกมาลายู ได้ศึกษาวิชาธรรมะบรรลุสายอีสาน ของปู่ธรรมฟั่นเต็มไทยสงฆ์นาดอกไม้ธรรมบาล สายเขมรอีกทั้งได้ศึกษาตำราสายเขมรจากครูบาแอนแห่งภูซาน ทั้งวิชาพรายห้าสิบเก้าตน ทำผงพรายกุมารปลุกโผงพรายเสกกุมารทองลูกกรอกผงเสน่ห์ยาแฝดเขมร ผูกหุ่นทำเสน่ห์เรียกจิต ทั้งการทำผงเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์ เป็นผู้เชี่ยวชาญในพระเวทมนตราด้านมหาเสน่ห์อย่างแท้จริง หลายวิชาที่ทำสำเร็จและได้ทำแล้วก็เกิดประสบการณ์มากมายแก่ผู้นำไปใช้ สาม อาจารย์โต๊ะยีสาจ เส็นฤทธิ์ เปิดสายคาดเอวมหาอุด แคล้วคลาดโต๊ะยีสาจโต๊ะครูแห่งบ้านในควร ตำบลในควรอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง วัตถุมงคลของฆราวาสสายอิสลามพุทธคุณคงกระพันชาตรี เป็นมหาอุดแคล้วคลาดปลอดภัย กันอาวุธกันสัตว์ร้ายของไม่ดีต่างๆเป็นประจักษ์ต่อผู้นับถือมามากมายหลายยุคแล้วครับ โต๊ะยีสาจท่านได้เล่าเรียนวิชาอาคมต่างๆ ทั้งสายอิสลามและทั้งสายพุทธ โดยได้รับการถ่ายทอดจากพ่อของท่านโดยตรง ชื่อโต๊ะยีแหลบ เสนฤทธิ์ เดิมเป็นชาวพัทลุงท่านเล่าให้ฟังว่า พ่อของท่านสมัยก่อนช่วงตอนกลางวัน ได้เกิดฝนตกหนักและเกิดฟ้าร้องฟ้าแลบ ทั้งลั่น ช่วงฝนตกหนักพ่อของท่านได้เดินผ่าฝนไป ตอนที่เดินตากฝนไปนั้นท่านได้ตวาดไปด้วยเสียงอันดัง และฟ้าก็ได้ผ่าลงต้องตัวของท่าน ทำให้ท่านขมำล้มลงเป็นอยู่แบบนี้ถึงสองครั้ง แต่ท่านไม่ได้รับอันตรายหรือบาดเจ็บอะไรทั้งสิ้น ชาวบ้านใกล้เคียงนับสิบคนที่เห็นเหตุการณ์ ได้ประจักษ์แก่ตาของตัวเอง บางคนยังมีชีวิตอยู่ ผู้คนแถวนั้นจึงให้เกียรติและนับถือท่านมาก ต่อมาโต๊ะยีเหล็บท่านชรามากแล้ว ท่านได้ถ่ายทอดวิชาอาคมให้แก่โต๊ะยีศาสตร์ผู้เป็นบุตรชายของตน แต่วิชาตวาดฟ้าโต๊ะยีเหล็บท่านไม่ได้ถ่ายทอดให้ เพราะท่านบอกว่าวิชานี้ถ้าเรียนแล้วกินตัว คือเมื่อบังเกิดความขลังแล้ว มักจะต้องสายฟ้าผ่า โต๊ะยีเหล็บท่านจึงไม่สอนให้ โต๊ะยีสาจท่านก็เคยประสบการณ์หลายครั้งเช่น ครั้งหนึ่งท่านเคยโดนรถหกล้อชน แล้วทับขึ้นบนที่บ้านหัวถนนปะเหลียน แต่ท่านไม่ได้เป็นอะไรเลย มีแต่เลือดออกทางจมูกทางหูและทางปาก ชาวบ้านได้ไปบอกแก่โต๊ะยีเล็บท่านบอกว่าไอ้ศาสตร์มันไม่เป็นอะไรใช่ไหม อีกครั้งหนึ่งท่านโดนวัวชนแทงถึงกับกระเด็นขึ้นไปบนหลังคาบ้าน พอกลิ้งลงมาตกที่บนดิน วัวก็แทงซ้ำเข้าที่หน้าอกอีกหลายครั้ง ชาวบ้านแถวนั้นได้มาช่วยไว้ทัน พอดูตามเนื้อตามตัวก็ไม่ได้เห็นเป็นอะไรเลย จากนี้เป็นคำบอกเล่าจากปากของโต๊ะยีสาจเอง โต๊ะยีสาจเสนฤทธิ์แห่งบ้านในควร ตำบลในควรอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง อาจารย์ผู้เรืองด้วยสรรพเวทอาคม ทั้งสายพุทธและอิสลาม สายตาท่านดูน่าเกรงขามเอามากๆ ท่านได้ร่ำเรียนและสืบทอดวิชาอาคมมาจาก ครูบาอาจารย์ของท่านมากมายหลายด้าน และที่สำคัญคือท่านได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคม มาจากโต๊ะยีเล็บเสนฤทธิ์ คือบิดาของท่านเอง ย่าของผมเคยเล่าให้ฟังว่าโต๊ะยีเล็บท่านเป็นอาจารย์ผู้มีอาคมสูงมาก สายคาดเอวของท่านนั้นจะเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวบ้าน คนที่นับถือท่าน จะรู้กันเป็นอย่างดี เพราะมีประสบการณ์มากมาย พุทธคุณจะเด่นไปทางด้านแคล้วคลาด คงกระพัน แต่จะใช้สายคาดเอวของท่านให้เกิดอิทธิคุณนั้น จะต้องยึดมั่นในข้อห้ามอย่างเคร่งครัด หนึ่งในข้อห้ามนั้นคือ เวลาไปไหนกลางค่ำกลางคืน นั้น เวลาเราปวดเยี่ยว ท่านจะสั่งว่าห้ามเยี่ยว ตกออก คือห้ามยืนเยี่ยวหันหน้าไปทางทิศตะวันตกและทิศตะวันออกอย่างเด็ดขาด ซึ่งชาวบ้านละแวกใกล้เคียงและทุกคนทั่วไป รู้จักท่านกันเป็นอย่างดี เมื่อก่อนเวลาย่าหรือชาวบ้านจะทำพิธีอะไรที่บ้าน ก็จะไปเชิญท่านมาทำพิธีให้ แต่โต๊ะยีเล็บท่านมีอายุมาก ซึ่งท่านได้สิ้นอายุขัยไปนานแล้ว แต่ท่านก็ทนต่อความชราภาพของท่านได้นานมากๆคือ คนที่มีของหรือวิชาอาคมนั้น จะใช้ชีวิตอยู่ได้นานกว่าคนปกติ โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง วิชาอาคมที่โต๊ะยีสาจได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อของท่านนั้น จะมีทั้งสายอิสลามและสายพุทธ ทั้งเมตตามหาเสน่ห์ก็ประสิทธิดีนักแล ปัจจุบันโต๊ะยีสาจ เส็นฤทธิ์ ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมาก เพราะท่านคืออาจารย์ผู้มีวิชาอาคมอันแก่กล้า สายคาดเอวของท่านนั้น มีประสบการณ์มากมาย จะเด่นไปทางด้านมหาอุด แคล้วคลาดคงกระพันชาตรี หนังเหนียว เคี้ยวไม่ออก สำหรับตอนนี้ต้องขอยุติแต่เพียงเท่านี้ กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ